เรียนคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ดิฉัน นางสาววิไลวรรณแก้วบุตรดี ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ ปฏิบัติการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 สาระการเรียนรู้ปฐมวัย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านลาด สังกัดกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนตำบลโคกขมิ้น อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย คลิปวิดีโอนี้ขอนำเสนอผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนที่เกิดจากการปฏิบัติกิจกรรมในชั้นเรียน ตามแผนการจัดประสบการณ์ หน่วย ผักผลไม้ สาระการเรียนรู้ย่อยเรื่อง ชื่อรูปร่างลักษณะ และรสชาติของผลไม้ ของเด็กปฐมวัยระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 จำนวน 12 คน โดยผ่านกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อให้เด็กได้พัฒนาด้านการคิด การสังเกต และการจดจำ ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนสอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้รายละเอียดดังนี้ค่ะ เคลื่อนไหวและจังหวะ ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่ 1 เด็กสามารถปฏิบัติตามคำสั่งและข้อตกลงได้ ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนอยู่ในระดับดีจำนวน 12 คน คิดเป็นร้อยละ 100 จุดประสงค์ข้อที่ 2 เด็กสามารถเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกาย ตามจังหวะเพลง พร้อมเครื่องเคาะจังหวะได้ ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนอยู่ในระดับดีจำนวน 12 คน คิดเป็นร้อยละ 100 จุดประสงค์ข้อที่ 3 เด็กร่วมกิจกรรมกับเพื่อนด้วยความสนุกสนาน ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน อยู่ในระดับดีจำนวน 12 คน คิดเป็นร้อยละ 100
ส้ม ส้ม แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม เอามาปั่นเอามาปั่นเอามาปั่นโอ้โห ขออีกรอบนึงนะคะ One two three แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้ม แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มเอามาปั่นเอามาปั่นเอามาปั่นโอ้โห very good ทุกคนค่ะเก็บหมวกให้เลยคะ เก็บให้เป็นระเบียบไม่ต้องรีบนะคะค่อยวางนะคะ
กิจกรรมเสริมประสบการณ์ ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนสอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่ 1 เด็กสามารถบอกชื่อ รูปร่าง ลักษณะ และรสชาติของผลไม้ได้ ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนอยู่ในระดับดีจำนวน 12 คน คิดเป็นร้อยละ 100 จุดประสงค์ข้อที่ 2 เด็กสามารถร่วมสนทนากับผู้อื่นได้ ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนอยู่ในระดับดีจำนวน 12 คน คิดเป็นร้อยละ 100 จุดประสงค์ข้อที่ 3 เด็กรู้จักรสชาติของผลไม้ ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนอยู่ในระดับดีจำนวน 12 คน คิดเป็นร้อยละ 100 จุดประสงค์ข้อที่ 4 เด็กสามารถปฏิบัติกิจกรรมแบบเดี่ยวและแบบเป็นกลุ่มได้ ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนอยู่ในระดับดีจำนวน 12 คน คิดเป็นร้อยละ 100 กิจกรรมแบบเดี่ยว กิจกรรมแบบเป็นกลุ่ม
เล็กกลางใหญ่ โอ้ very good ค่ะ ถูกต้องค่ะ เสร็จแล้วเก็บ แล้วก็เก็บให้ครูค่ะ ไหนเรียงให้ก่อนค่ะ ใหญ่ กลาง ใหญ่ กลาง เล็ก เล็ก กลาง ใหญ่ โอ้ very good ค่ะ ผลไม้นี้ใช่ไหมคะ กลุ่มนี้ค่ะ ใหญ่ กลาง เล็ก เล็ก กลาง ใหญ่ โอ้ very good ค่ะ ในกลุ่มน้ำเงินนะลูก เก็บด้วยนะคะ เก็บแล้ว เราเรียงหรือยัง ยังไม่ได้เรียง
ตัวอย่างผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนที่เกิดจากการปฏิบัติกิจกรรมในชั้นเรียน
น้องเพลงได้อะไรเอ่ย
องุ่น
องุ่นอะไรคะ
องุ่นสีเขียว
รสชาติเป็นไงคะ
หวาน
เวลารับประทานเราต้องทำไงก่อนคะ
ล้างผลไม้ ล้างมือ
ล้างให้
สะอาด
น้องเพลงชอบไหมคะ
ชอบ
รสชาติเป็นยังไงเอ่ย
หวาน
โอเค เก่งมากค่ะ
มะม่วง
มะม่วงสีอะไรคะ
สีเหลือง
มะม่วงสุกหรือมะม่วงดิบคะ
มะม่วงสุก
เพราะว่าเปลือกสี
เหลือง
ผ่าข้างในเป็นยังไงคะ
สีเหลือง
รสชาติล่ะคะ
หวาน
อร่อยไหมคะ
อร่อย
เก่งมากค่ะ ไอรินได้อะไรคะ
แตงโม
เปลือกสีอะไรคะลูก
สีเขียว
ผ่าข้างในออกมาเป็นไงลูก
สีแดง
มีเมล็ดสีอะไรคะ
สีดำ
รสชาติเป็นยังไงคะ
หวาน
ไอรินชอบไหมคะ
ชอบ
อร่อยไหมครับ
อร่อย
มันคืออะไรครับ
แตงโม
เก่งมากครับ
นี่คือผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนที่เกิดจากการปฏิบัติกิจกรรมในชั้นเรียน ตามแผนการจัดประสบการณ์ หน่วย ผักผลไม้ สาระการเรียนรู้ย่อยเรื่อง ชื่อ รูปร่าง ลักษณะ และรสชาติของผลไม้ ของเด็กปฐมวัยระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านลาด ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ในการรับชมและรับฟังคลิปวิดีโอผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณมากค่ะ